เชฟกระทะหล่นสวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอเมนู สังขยาฟักทองนะคะ หรือฟักทองสังขยานะคะ ทุกคนหลังจากที่เราเจาะหัวใช่ไหมคะหัวเจาะหัวด้ามจับของฟักทองได้แล้วเนาะทุกคนเนาะเราก็มาคว้านเอาไส้เอาเม็ดออกนะคะ ทุกคนเอาออกให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้มีอะไรอยู่ข้างในเนาะทุกคนค่ะ เราเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมข้างในก็จะขาวสะอาดแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็จะเอาฟักทองของเรานะคะ ที่ได้แล้วเอาไปล้างน้ำนะคะ เราจะล้างทั้งข้างนอกข้างในนะคะ ทุกคนเผื่อว่าข้างนอกเราจะกินเปลือกด้วยเนาะ หลังจากนั้นนะคะทำความสะอาดเสร็จเราก็ได้ทดสอบว่าเขาใส่จุกตรงนี้หรือเปล่า สรุปว่าใส่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเราเพิ่งถอดออกไปเนาะ ส่วนผสมของเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะใส่ไข่ไก่สามฟอง ใส่น้ำตาลแดงแล้วก็ใส่งาขาวนะคะ ทุกคนแต่วันนี้เราจะใส่เป็นกะทิผงนะคะ ทุกคนค่ะเราไม่ใส่เป็นกะทิกล่องเนาะจากนั้นนะคะเราก็เอาไข่ของเรามาเตาะทีละลูกนะคะ ทุกคนจนครบสามใบนะคะ เราได้ไข่เสร็จแล้วนะคะ เราจะตามด้วยเมล็ดงาขาวนะคะ ทุกคน เมล็ดงาขาวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะเนาะ อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะคะ แต่ว่าเชฟเชฟเองไม่ไม่ไม่ค่อยกินหวานเท่าไหร่นะคะ ทุกคน เมล็ดมางาขาวก็เช่นกันนะคะ ใครชอบหอมๆใส่เยอะก็ได้ แต่ใส่ในปริมาณที่พอเพียงจะดีที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ตีให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะ เราจะตีไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมของเราจะเข้ากันนะคะ ทุกคน พอส่วนผสมของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยมาผสมกับกะทิผงของเรานะคะ เราจะตีเราจะตีกะทิข้างนอกก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเอาไปใส่ในไข่กลัวมันจะ กลัวมันจะจับเป็นก้อนแล้วมันจะตียากนะคะ ทุกคนค่ะ จากนั้นเราก็ตีข้างนอกก่อนเนาะให้มันได้ที่ก่อนแล้วเราค่อยเทใส่นะคะ ทุกคน พอกระทะพอกะทิของเราได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนเราก็เทใส่ไข่นะคะ เอาส่วนผสมทุกอย่างรวมกันลงไปเลยนะคะ ทุกคน เอาลงไปรวมกันเลย หลังจากนั้นเราก็จะตีต่ออีกรอบนึงนะคะ ตีให้มันแตกให้มันแบบว่าเข้าเครื่องเครื่องผสมเข้ากันได้ดีนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่ากะทินี่ค่อนข้างที่แบบว่าเราต้องตีนานหน่อยเนาะกลัวกะทิจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ เราจึงค่อนข้างที่จะตีนานเพื่อให้กะทิแตกตัวนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะเติมเกลือลงไปนะคะทุกคน ก็มีรสหวานปลาแรมมีรสหวานหวานน้อยหวานมากก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะแล้วก็มีความมันแล้วก็มีความเค็มปลาแรมปลาแรมนิดนึงนะคะทุกคนเราจะได้สามรสเนาะหวานเค็มมัน หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาฟักทองของเรานะคะเปิดกระปุกเลยจ้า เราก็เทส่วนผสมของเราลงไปเลยนะคะทุกคนแต่ก่อนจะเทต้องตีให้อีก ตีให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบก่อนนะคะทุกคนค่อยเทส่วนผสมลงไปเนาะหลังจากตีได้ที่แล้วนะคะทุกคนเราก็จะเทเข้า อ่าลูกฟักทองของเรานะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ พอเสร็จนะคะเราก็เอาลงไปนึ่งในหม้อที่เราเตรียมไว้แล้วเนาะเราก็อุ่นแล้วก็ต้มน้ำไว้แล้วเนาะจากนั้นเราก็เอาลงไปเลยค่ะ พอเสร็จนะคะทุกคน สังขยาฟักทองเราก็จะได้ประมาณนี้เลยจ้าในเรามาดูกันซิว่า จะเป็นไหมจะเป็นสังขยาฟักทองไหมหรือจะไม่เป็นนะคะทุกคนรอลุ้นพร้อมกันนะคะ จริงๆแล้วจริงๆแล้วฟักทองลูกนี้นะคะเราคิดว่าจะหั่นให้ได้สักประมาณห้าชิ้นเนาะแต่ดูไปดูมาเนาะตาไม่ดีทุกคนไปหั่นเสี้ยวหนึ่งก็เลยได้เสี้ยวเล็กๆเป็น <laughs> เป็นชิ้นเล็กๆแหว่งออกมานะคะทุกคนได้ประมาณ ได้เจ็ดชิ้นค่ะได้ประมาณเจ็ดชิ้นค่ะทุกคนค่ะ คิดว่าจะคิดว่าจะได้ห้าชิ้นใหญ่ๆแต่มีเสี้ยวออกไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะเจ็ดชิ้นก็ได้ หั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะค่อยๆเนาะ ค่อยๆดึงออกมานะคะทุกคนเราจะค่อยๆดึงเผื่อว่าเราจะเก็บใส่ถุงนะคะทุกคนค่ะลูกนึงนี้เราคงกินไม่หมดแน่นอนนะคะเราก็จะเอาแต่ละชิ้นยัดใส่ถุงนะคะถุงร้อนเนาะแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน เอาไว้กินนานๆเนาะ ออกมาแล้วนะคะทุกคน นี่เลยจ้าเราก็จะได้ชิ้นใหญ่ๆเอฟเอฟอย่างนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะดึงออกมานะคะทุกคนทีละชิ้นทีละชิ้นเนาะเราจะเก็บ เราจะเก็บใส่ถุงร้อนนะคะทุกคนใส่ตู้เย็นเอาไว้กินแบบ แบบว่าวันไหนแบบว่านึกอยากกินอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนเราก็เอามาอุ่นในไมโครเวฟกินได้เนาะ